รายการคุณพระช่วยเป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณพระช่วยวันนี้ชวนวัยรุ่นเรียนไทยมาทำกระทง
เลื่อยแล้วมันตกลงข้างล่าง
อ๋ออย่างเงี้ยครับ
คำว่าเลื่อยมันควรจะเป็นยังไง
เลื่อยครับ
แต่ผมไม่เคยเห็นเนี่ยคือจับนี่ปั๊บกดนี่
เราเอาดอกพุธเสียบหัวไหม
ดอกพุธคืออันนี้
ไอ้นั่นดอกดาวเรือง
ดอกพุธคืออันนี้
นั่นบานไม่โรย
โอ้ยดอกพุธคืออันนี้
นี่ดอกเล็กนี่ไม่ถูกสักอันเลยอ่ะ
และเมื่อน้องเจนจ๋าแรปเปอร์สาวขอไปเรียนลำตัดกับแม่ศรีนวลศิลปินแห่งชาติ
ชื่นจิตในกระไรชื่นใจจะไปเที่ยวเล่น ลมพัดเย็นเย็นจะไปเที่ยวเล่นในสวนจำปา
พร้อมสดับรับฟังบทเพลงลอยกระทงสามน้ำต้อนรับเทศกาลแห่งสายน้ำนี้ด้วยกัน
ดวงจันทร์แจ่มนวลชวนลมมาลอยกระทงลงในสายทาน
ทั้งหมดนี้มีให้สดับรับชมวันนี้ขอรับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงแรกในช่วงวัยรุ่นเรียนไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้าเช้าตะวันโด่ง9:10 น.กับคุณพระช่วยครับ
ครับเปิดช่อง Workpoint กดหมายเลข 23 ก็จะเจอพวกเราทันทีนะครับผม ช่วงแรกวันนี้วัยรุ่นเรียนไทย
ประเพณีลอยกระทงคือจะมาทำกระทง
นั่นเองนะครับผมสองวัยรุ่นพร้อมแล้ว
น้องกายกับน้องเน็ตครับผมเชิญครับ
สำหรับสองวัยรุ่นไทยที่ขอมาเรียนทำกระทงกับคุณพระช่วยในวันนี้นั่นก็คือน้องกายกรกิจดีกรีนักแบดมินตันทีมชาติและน้องเน็ตสิริภพนักแสดงหนังวัยรุ่นสุดหล่อนั่นเองครับ
เด็กสมัยนี้หน้าตาดีทุกคนเลยนะ
เคยไปลอยกระทงกันไหมสองคนนี้
เคยครับ
แล้วเป็นไงใช้กระทงแบบไหนครับส่วนใหญ่
ทำหรือซื้อ
ซื้อครับ
ซื้อ
เร็วเนาะ
กระทงแบบไหนซื้อแบบไหน
เป็นต้นกล้วยครับ
ดีดีงั้นดี
หยวกกล้วยหยวกกล้วย ย่อยสลายได้ไม่เป็น
สลายได้ นะ
ขยะ
ถ้าเป็นโฟมก็คือหมดสิทธิ์เลย
เคยเห็นที่เขาทำอ่ะคิดว่ามันยากหรือมันง่าย
คิดว่าน่าจะยากครับ เพราะว่ามันดูแบบต้องตกแต่งต้องทำอะไร
แสดงว่ากายไม่เคยทำ
ไม่เคยทำไม่เคยทำเลย
เน็ตอ่ะ
เคยครับเคยตอน มัธยมครับ
อ๋อ
ใช่ครับทำติ๊กแต่นั้นเป็นเหมือนพานไหว้ครูครับ
เอาละสิครับไม่เคยทำกระทงมาก่อนวันนี้ได้ทำแน่นอนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวได้รู้กันแน่ๆครับ
เรามีผู้รู้
ครับผม
สุดยอดนักจัดดอกไม้แนวหน้าของเมืองไทยครับ คุณชลัมประคองทรัพย์เชิญครับ
เชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เจอกันอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างวันนี้
ครับผม
เราทำกระทง
กระทงมันมีหลากหลายรูปแบบไหมวิธีการทำอาจารย์
หลากหลายรูปแบบมากแล้วแต่พื้นที่นิยมนะคะ
ครับ
อย่างประเทศไทยก็หลายๆจังหวัดนิยมกันคนละแบบแล้วก็จะมีรูปลักษณ์ต่างออกไปบางคนก็ไม่ได้ลอยกระทงแต่ว่าการใช้การตามเทียนตามโคมนะคะลอยโคมนะคะ
โอ้นี่อย่างยกตัวอย่างจะไปดูเนี่ย
วันนี้มีให้ดูหลากหลายนะ
อันนี้สุโขทัยบ้านพี่เท่งเลย
อ๋อเหรอ
นะคะวัสดุนะคะคือจะใช้การเรียงเมล็ดพืชต่างๆค่ะจะเป็นข้าวนกนะคะหรือจะเป็นข้าวฟ่าง
ครับผม
อันนี้ใช้เวลานานไหมครับ
นะคะ นานมากแล้วก็ใช้ฝีมือในการเรียง
ตัวกลีบนี่ใช้อะไรฮะ
ปลายนี่จะเป็นใบตองแห้งค่ะอันนี้เรียงเป็นรูปพระพุทธรูปนะคะและนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของสุโขทัยจะเป็น
เมืองเก่า
เมืองเก่านะคะจะเป็นงานลอยกระทงนะคะหรือจะเป็นรูปปลารูปศิลาจารึกแล้วแต่ความสร้างสรรค์
อ้าวถัดมา
ดูทางนี้
บนนี้
อันนี้อาจจะเคยเห็นกันทั่วๆไปนะคะใช้ใบตองและข้างในนี้ค่ะจะเป็นหยวกกล้วยเห็นไหมคะเพราะว่าหยวกกล้วยเนี่ยมันมีฟองอากาศข้างในนะคะ
หยวกกล้วย นี่สีฟ้า
ส่วน สีฟ้าอันนี้จะนิยมใช้นะคะในจังหวัดเชียงใหม่จะตามเทียนไว้ตามบ้านถ้าเป็นคติพุทธเนี่ยค่ะคือเราทำไปตามประทีปเพื่อไปลอยพระพุทธบาทคติพราหมณ์ก็คือลอยในแม่น้ำคงคาเพื่อไปบูชาพระศิวะนะคะบนเขาไกรลาสเพื่อเราจะได้ขึ้นสวรรค์
แถวเหนือ
ถัดมาครับผม
อันนี้นะคะ
อันนี้ก็แปลกตานะ
คุณน้องเคยเห็นไหมคะอันนี้เป็นอะไรคะข้างนอก
เป็นกะลาครับ
กะลา
เป็นกะลาอันนี้จะเห็นในไหลประทีปพันดวงประเพณีลอยกระทงจังหวัดตากของบ้านเรานะคะโดยการใช้ด้ายดิบเนี่ยค่ะแล้วก็เอามาฟั่นเป็นตีนกาเอามาชุบเทียนก่อนแล้วก็ไปวางในกะลาแล้วก็เอาเทียนตักใส่
มาถึงโจทย์ของเราแล้ววันนี้
ทำแบบนี้ดีกว่าไหม
หนูก็ว่านะ
แม่มันจะง่ายไปไหมครับคุณพระเท่งมาเรียนไทยกับคุณพระช่วยทั้งทีขอ advance กว่านี้ถ้าจะดีกว่าไหมครับ
ส่วนของเราวันนี้อันนี้สิ่งที่คาดหวังนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ก็คือใบตองดอกไม้ธูปเทียนและหยวกกล้วยแต่สิ่งที่จะให้ทำไม่ได้เตรียมไว้ให้นะนู่นอยู่ที่ต้นกล้วย
ไปตัดออกมาเลยเหรอ
ตัดเองสิถึงจะดีอ่ะ
เลอไปหามาเองเลยนะ
ไม่มีที่นี่ไม่มีปากคลองตลาดนะคะ
ไม่ไอ้ตัดไม่เท่าไหร่หรอกไอ้พับมันจะพับเป็นยังไงเนี่ย
อ่ะพับเดี๋ยวสาธิตให้ดูก่อน
อ๋อ
มีแค่2กลีบเท่านั้นง่ายๆอย่าไปคิดว่ามันยาก
กลีบหงายกับคว่ำ
นะคะ อันนี้กลีบหงายๆนี่จะเรียกว่ากลีบผกานะคะและนี่จะเรียกว่ากลีบบัวสายนะคะใช้แค่2กลีบนี้นะคะ
ใกล้เคียงกับแบบนี้นะ
เอาให้ใกล้เคียงแบบนี้ที่สุดนะคะ
เอาล่ะครับหลังจากที่ได้รู้จักกระทงแต่ละประเภทจากครูชลำกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาดูวัสดุการทำกระทงแบบง่ายๆสำหรับการลอยกระทงปีนี้กันดีกว่าครับซึ่งประกอบไปด้วยต้นกล้วยใบตองดอกไม้ ธูปเทียน และไม้กลัดนั่นเองครับ เมื่อได้วัสดุแล้วไปเริ่มทำกันเลยครับ ขั้นตอนที่ 1 เตรียมต้นกล้วยขนาดพอเหมาะไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป ขั้นตอนที่ 2 ต้องตัดต้นกล้วยให้เป็นแว่นขนาด 1-2 นิ้ว ขั้นตอนที่ 3 เตรียมนำใบตองมาเช็ดทำความสะอาด แล้วฉีกออกเป็นริ้วให้มีขนาด 1-2 นิ้ว ขั้นตอนที่ 4 เมื่อฉีกใบตองแล้วให้นำมาพับกลีบกระทงแบบที่ 1 เรียกว่ากลีบผกา โดยเริ่มจากบริเวณด้านบนตรงกลางของใบตอง พับเป็นมุม 45 องศา หลังจากนั้นพับต่อด้วยมุม 90 องศา จนเกิดปลายแหลมชนส่วนกลาง จากนั้นก็ทำอีกหนึ่งข้างให้เหมือนกัน ก็จะได้กลีบกระทงดังที่เห็นในภาพครับ ขั้นตอนที่ 5 นำกลีบผกาที่ได้ไปติดรอบขอบกระทง แล้วกลัดด้วยไม้กลัด ขั้นตอนที่ 6 จากนั้นทำกลีบกระทงชนิดที่ 2 ที่เรียกว่ากลีบบัวสาย วิธีการพับให้แบ่งครึ่งใบตองตามยาวทีละข้าง โดยพับให้เกิดปลายแหลมชนส่วนกลางทำแบบนี้ทั้งสองข้าง หลังจากนั้นพับทั้งสองข้างเข้าด้วยกัน โดยกดตรงกลางกลีบจนมีลักษณะคล้ายดอกบัวสาย ขั้นตอนที่ 7 หลังจากนั้นนำกลีบบัวสายไปติดกับกระทงกลัดด้วยไม้กลัด ตกแต่งด้วยดอกไม้ธูปเทียน ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ
แล้วก็สุดท้ายต้องลอยได้ด้วย
ลอยตรงนั้น
ได้
นะคะ ไม่ยากไม่ยาก
ไม่ยากเลยครับ
ไม่ยาก
น่าจะพอได้ครับ
เน็ตละครับ
เขาก็น่าจะแอบยากครับแต่ว่าเดี๋ยวพี่เท่งน่าช่วยครับ
เขามีผู้ช่วยจะไปยากอะไรอ่ะ
พี่เท่งช่วยอะไรช่วยนี้หรืออันนู้น
แม่จะยากง่ายแค่ไหนวันนี้ก็ได้ลงมือทำแน่นอนครับ แต่อย่าเพิ่งกลัวไปไม่รู้ขั้นตอนไหน ถามครูชรำได้ตลอดเวลาเลยนะครับ
อ้าวพร้อมแล้วไปเลย
หยิบอุปกรณ์มานะครับ ใช้อุปกรณ์อย่างระมัดระวังนะฮะ
ระวังจะฟันขาตัวเองนะ
เอาต้นไหนดีๆนะกะให้ดีใช่ไหมลองเลือกดูหลายๆต้นต้นไหนดี
วันนี้คุณพระช่วยได้จำลองป่ากล้วยมาให้ขนาดนี้ รับรองได้สัมผัสบรรยากาศ และได้เรียนรู้เสมือนจริงกันเลยล่ะครับงานนี้
อนุปล่อยให้มันล้มไปทางนู้นเลยมันจะได้ตัดง่ายๆนั่นแหละชั่วนั่นแหละ อ๋อล้มไม่ได้อีกลากออกมานั่นแหละ
ระวังมีดนะ
แล้วทีนี้หนูก็ตัดเอาใบเอาแบ่งกันเลยค่ะ
ได้ต้นกล้วยมาแล้วก็แบ่งกัน เธอกับฉันปันกัน เอากันคนละครึ่งต้นก็น่าจะพอแล้วล่ะครับ
ระวังมือนะคะ
ถือมีดหงายท้อง
หงายท้องยังไงอ่ะ
แล้วจะตัดยังไงกันฮะเนี่ย
จะเอาทั้งสันตัด
ไม่ต้องอันนี้ตัด
ลง
เอาทั้งคมตัด
แม่น้องกายครับ ก็หันมีดด้านที่มีคมลงสิครับ ถ้าเอาด้านนี้เห็นทีอีก 3 วันต้นกล้วยก็ไม่ขาดจากกันเป็นแน่ครับ
อันนี้พอไหมครับ
เอาเผื่อไว้สักสองอัน
สักสองก้านสักสองก้าน
คนละสองก้านของเราระวังขานะ
เดี๋ยว แล้วมึงจะเอาทำไมอันนี้เนี่ย
เอาไหนอ่ะ
เอาใบมัน
เอาใบมันเอายาวๆหน่อยลูก
แม่น้องกายครับ ใบตองที่ก้านยาวสวยก็มี แต่อันที่เห็นนี้มันสั้นไม่สวยเลยนะครับ
อันนี้เอาได้เนี่ย
โอเค
ระวังขาระวังขา มาฝั่งเรามาฝั่งเรา
ทีนี้ก็ เลื่อยเลย
เลื่อยเลยนะครับ
นะคะเดี๋ยวหนูเอามาทางนี้สิเอามาทางนี้เลื่อยแล้วมันตกลงข้างล่าง
อ๋ออย่างเงี้ย
แล้วก็ลองลอยดูนะว่ามันลอยได้หรือเปล่า
เหยียบไปที่เหยียบไหม
ไม่ใช่
ลองเลื่อยลองหนูลองเลื่อยให้ดู
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เลื่อยครับ
เลื่อย คำว่าเลื่อยมันควรจะเป็นยังไง
เลื่อยครับ
ก็มันไม่เคยเห็นเนี่ยคือจับนี่ปั๊บกดนี่ ว่าจะไปยังไงฮะ
เขาเรียกว่าเฉาะ
เลื่อยอย่างนี้
โอเคครับได้ครับ
สงกระสายน้องเน็ตไม่เคยใช้เลื่อยเป็นแน่รีบแก้ไขเดี๋ยวก็เป็นเองเห็นไหมล่ะครับได้มาเรียนรู้ความเป็นไทยกับคุณพระช่วยรู้เพิ่มหลายอย่างเลยทีเดียวเชียวครับ
จับไว้
ไม่เคยใช้เลื่อยครับ
ทำกับข้าวดีกว่าว่ากูว่าเลยเหรอ
เอาเข่านั่นไปสิเอาเข่าทับไว้ ทับอย่างนี้ทับอย่างนี้แล้วก็
เข่าทับเลื่อยอีกแล้ว
แม่เอาเข่ากดลงที่ต้นกล้วยไม่ใช่กดที่เลื่อยเฮ้ยแล้วงานนี้จะได้ต้นกล้วยไปทำกระทงไหมล่ะครับถ้าทำแบบนั้น
ได้ก็มา
ดูเขานี่ต้องแบบนี้อ้าว
นี่
ทับไว้
งาน เอาเลื่อยลงไป เอาต้นกล้วยนะไม่ต้องกระดานนะ นาน
ได้มาแล้วอันหนึ่ง
ไม่ได้แล้วเนี่ย
มันไม่ balance
ดูจากตรงนี้น้องกายเลื่อยต้นกล้วยออกมาไม่ค่อยดีลองดูอีกทีดีกว่าไหมครับ
นั่นแหละ
เดี๋ยวจะดูว่าตาเอียงหรือเปล่า ลองดูได้ลองลอย
ได้ค่ะได้
ลองดูว่ามันเอียงไหม
จากตรงนี้น้องกายเลื่อยต้นกล้วยออกมาก็ดูดีกว่าเมื่อครู่ถ้าอยากรู้ว่าใช้ได้หรือไม่ก็ลองนำไปทดสอบลอยในน้ำดูก่อนได้เลยครับ
ตรงไหม
เฮ้ย
เลิ
ได้แล้วไม่เอียงนะได้
ได้ค่ะ
ได้เอามาให้เน็ตมาเนื้อน่ะ
แล้วหนูมาเลื่อยใหม่
แต่ไกเลื่อย
ของเรา
เอาไปเลยของหนูทำเลย
อันนี้ใช้ไม่ได้ทิ้งไป
ตัดใหม่ไหมคะ
แม่ต้นกล้วยที่น้องเน็ตเลื่อยออกมาได้ไงมันลุยเละแต่ออกมาแบบนั้นล่ะครับเอาเป็นว่าไปเอาต้นกล้วยใหม่มาถ้าจะดีกว่าไหมครับแบบที่คุณพระเท่งกำลังจัดการอยู่นี่ใช่เลยครับ
เอาเนี้ยเอาตรงๆ เดี๋ยวใจเย็นอ่ะ
ผมว่าซื้อเองดีกว่านะ
โอเค
ทำเอง
ผมลองไปลอย อันนี้ลอยได้ใช่ไหมครับ
ได้นี่ได้แล้ว
และแล้วก็เลื่อยต้นกล้วยออกมาได้และทดสอบลอยน้ำว่าใช้การได้แล้ว
พับยังไงนะ
อ่ะพับไอ้นี่ก่อนหนูพับตรงกลาง
ๆโอ๊ยเอ้า
ไม่ได้ให้ฉีกให้พับ
พับ
โหเล่นฉีกใบตองออกสักกระจุยกระจายจะใช้ได้ไหมล่ะครับแบบนี้
พับครึ่งมาตรงกลาง
ใช่เอาทางด้านสีเขียวไปข้างนอกนั่นแหละ แล้วเอากรรไกรตัดเท่าที่จะใช้แล้วก็ไปแปะลงแล้วใช้ไม้กัดกัดเลย อันนี้มันลูกเหมือนเด็กอนุบาลให้พ่อทำไปส่งครู
ต้องสองใบครับ
ใบเดียวก็ได้ใบเดียวเอาพับครึ่งได้ไหมคะพับอย่างนี้นะลองวางกับพื้นไหมนี่เอาวาง หนึ่งกรีดไว้ นะคะ
ครับ
สองอีกทีนึง
แต่ให้มันตรงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ให้มันอยู่ตรงๆตรงนี้แล้วมาอีกข้างนึง
อีกข้างก็ทำเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ ได้ไหมเก่งมากนั่นแหละค่ะทำไปเลยหนึ่งรอบก่อนหนึ่งรอบ
เอาละครับถือว่าเก่งจริงตามคำชมแบบนี้ต้องยกนิ้วให้สุดยอดไปเลยครับ
นี่ ตัด
ฟังหนูได้ไหมคะ
เหงื่อแตกอยู่ครับ ได้แล้วมาดิ
กัด พี่ด้านโน้นเอาด้านโน้นออกดิ นี่อย่างนี้ นี่ไง
อ๋อ
เอา
แทงนิ้วพี่ไว้เนี่ย
น่าจับเลย อีกนิดนึงลองมือนั่นแหละ
แม่น้องกายครับที่ทำอยู่ดูแล้วไม่น่าจะใช่กลีบกระทงที่พับได้ต้องหันออกนะครับถึงจะถูก
ครูครับตัดตรงนี้ได้ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตัดซ้ายตัดขวา
อ๋อตัดแบบตกแต่งอย่างนี้ใช่ไหม
ตัดตกแต่งเฉยๆหนูแปะกับพี่เท่งเลยเว้นระยะเว้นช่องไฟไว้แล้วหนูก็แปะเลย
เรื่องของเราเลยนะ
อ้าวนี่ของผมอ๋อไม่ได้ทำด้วยกัน
อนุว่าทำด้วยกัน
เอาทำไปทำมาถ้าจะงงน้องเน็ตหลงคิดว่าจะทำอันเดียวกันแต่ครั้งนี้พลันต้องทำใครทำมันมาวัดฝีมือกันไปเลยดีกว่าถ้าจะเฉียบ
ได้ไหม
นี่
ถูกต้องอันนี้ อีกครั้งหนึ่งให้หัวตรงนี้เหมือนกันให้ปลายแหลมๆปลายแหลมๆ
โถช่างน่าเอ็นดูเผลอพับกลีบกระทงผิดเพียงนิดโดนฝ่ามือครูเปียะเอาซะจนได้
ได้ไหมแหลมไหมอ่ะค่อนข้างแหลมอันนี้ให้อันหนึ่ง นั่นแหละ
อันนั้นสี่ดอกอยู่เลยเนาะ
ใช่ครับ
เอาไม้กัดกัดเลย แล้วอันนี้ชั้นที่สอง ชั้นที่สองเราทำกลีบบัวสายนี่เอาเหมือนกัน
เมื่อพับกระทงแบบกลีบผกาเป็นฐานรองเป็นที่เรียบร้อยก็ต่อด้วยกลีบกระทงที่เรียกว่ากลีบบัวสายวางด้านบนกันต่อได้เลยนะครับ
แล้วนี่หนูเอามือจับมาตรงนี้จับตรงกลางๆตรงนี้นึกถึงตรงนี้นะ
ครับผม
ดูนะคะแล้วก็ใช้การขัดสมาธิ
อย่างนี้ครับ
ถูกต้องเก่งมากแล้วหนูก็ตัด
ตรงนี้
ตัดตรงนี้แต่ตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วหนูก็ไปวางเลย
โอเคครับ
โอ้โหการพับกลีบกระทงสงสัยจะเข้าทางน้องเน็ตมากกว่าดูท่าจะไปได้สวยอย่างนี้ต้องอวยให้หนักละครับแต่ตอนนี้ขอข้ามไปดูฝั่งน้องกายกันบ้างจะเข้าท่าเข้าทางกับเขาหรือไม่
น้องกายตัดหรือยังคะ
ยังครับ
หนูตัดก่อน อ๋อเอาชั้นที่สองแล้วใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละที่พี่พันธุ์ขัดสมาธิแล้วก็แปะลงไปถูกต้อง เอาไม้กัดกัดลงไป กัดทะแยงทะแยง ระวังไม้กัดจะทิ่มมือนั่นแหละ
ดูเหมือนว่าตอนนี้น้องกายจะจัดการกับกลีบกระทงได้ครึ่งทางแล้วนะครับถือว่าดูดีใช้ได้
พอได้ไหม
พอได้อยู่พี่
อ่าฮะ
แต่ว่า
ครับแต่ว่า อะไร
เหงื่อแตกแล้วพี่
ได้หรือยังน้องเน็ต
เดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งครับ
พอใจว่าสวยแค่ไหนหยุดเลยสวยแล้วหยุด ตามงานเสร็จสวยแล้วเหรอ
จริงๆก็สวยตั้งแต่ก้านแล้วครับ
อยากหยุดแล้ว
พี่พันพี่ว่าทีมเราสามัคคีนะเราทำด้วยกันแต่ว่าทีมนู้นเขาไม่ทำด้วยกันนะผมว่าฝั่งเราชนะฝั่งนู้นแน่เลยอะพี่
เอาให้จบกันไหมเราเนี่ย
โน่นเดี๋ยวไปตัดสินในน้ำ
ถูกต้องแล้วครับสามัคคีคือพลังแต่ที่ต้องหวังนั่นก็คือกระทงน้อยใบนี้คงจะไม่จมน้ำเอาง่ายๆนะครับ
ครูครับเท่านี้พอไหมครับหรือต้องเพิ่มอีก
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว
ตกแต่งได้เลยตกแต่งได้เลย
สวยครับอ๋อผมว่าทีมเราเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ
เห็นไหม พระแม่คงคาจะได้เห็นจริงๆก็ได้นะ คว่ำหาพระแม่คงคาเลย
ชัดเจนเลยครับ
โอเคไหมถ้าโอเคแล้วประดับดอกไม้เลย
แม่ถ้าน้องเน็ตจะซ้อนกระทงสองชั้นแบบนี้เห็นทีมีหวังจมล่มกลางลำน้ำชัวร์ๆครับ
ก็คือหยิบทุกอันได้เลยหรือว่า
ได้ทั้งหมดเลยค่ะหนูจะใช้อะไร
ใบไม่โรยนะ
ใบมะโรย
ใบมะรุโรย
ดอกไหนเอ่ยดอกใบมะโรย
นู่น
น่าถูกต้อง
มาทั้งสองสีเลย
หยิบไปสองอันแล้วไง
<laughs> ลองผิดลองถูกเอามาเยอะเลยสัก 3-4 อัน ขยุ่มหนึ่งแล้วสีขาวขยุ่มหนึ่ง
เอาละครับเมื่อได้ตัวกระทงเป็นที่เรียบร้อยก็ถึงขั้นตอนตกแต่งกระทงด้วยดอกไม้สีสันสดใสเอาเป็นว่าคุณผู้ชมทางบ้านถ้าได้กระทงแบบนี้แล้วใสที่บ้านมีดอกไม้อะไรก็เลือกนำมาใส่ได้ตามใจชอบกันเลยนะครับ
เราเอาดอกพุดเสียบหัวไหม
ได้พี่ดอกพุดคืออันนี้
ไอ้นั่นดอกดาวเรือง
ดอกพุดคืออันนี้
นั่นบานไม่โรย
โอ้ยดอกพุดคืออันนี้
นี่ดอกเล็กนี่ไม่ถูกสักอันเลยอ่ะ
แม่ชื่อดอกไม้คงดูห่างไกลจากน้องกายเอาเป็นว่าคงต้องรบกวนคุณครูเปิดคอร์สพิเศษสอนหลักสูตรชื่อดอกไม้ให้น้องกายสักหน่อยนะครับ
มันจะมีเกสรอยู่ข้างใน
อ๋อที่ว่าดูดมันจะหวานใช่ไหม
ใช่ปะ
ใช่ไหม
ใช่ปะครูที่มันจะมีเกสรอยู่ข้างในแล้วดูดมันจะหวาน
ใช่ เคยดูที่โรงเรียนใช่ไหมล่ะ
เปล่ามีที่บ้าน
อ๋อนึกว่ารั้วโรงเรียน
ครูครับอันนี้มันปักด้านไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะหนูจะใช้ด้านทางที่มันมีรูอยู่แล้วหรือว่าใช้ทางไอ้นี้ก็ได้ หรือจะใช้ดอกพุดก็ได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ประดับเข้าไป เสร็จหรือยังคะ
อันนี้คือถามผมถามพี่เท่งครับ
อันนี้เสร็จแล้วนะ
นั่น
และนี่คือกระทงของกายและพี่พันธ์ครับนี่ดูสวยมากเลยนะครับ
ยอดเยี่ยมครับ
สวยงาม
โอเค
โอเคครับ
ลุกเลย
สวยสุดแล้ว คู่เรา และนี่คือกระทงไม่หลงทางเน็ตกับพี่เท่งครับ
กระทงกระเท่ง
วันนี้ก็ถือว่าสองหนุ่มกายและเน็ตได้มาเรียนรู้งานฝีมือกับการประดิษฐ์กระทงเพื่อเทศกาลแห่งการขอบคุณสายน้ำในครั้งนี้ก็อาจจะผิดบ้างถูกบ้างก็ถือว่าได้เรียนรู้กันไปเอาเป็นว่ากระทงที่ทั้งสองหนุ่มได้ทำจะลงสู่สายธารได้งดงามขนาดไหนไปตัดสินกันเลยครับ
เรียบร้อยแล้วกระทง
ครับผม
เอาก่อนที่จะลอยให้ดูหน้าตาก่อน
เอาหน้าตา
เอาวางเลยดูหน้าตาเอา
ของแต่ละคู่เป็นไง
หล่อเหมือนคนทำนะคะอันนี้ก็อาจจะแบบว่าหลายๆชั้นหน่อยประดับดอกไม้ก็สวยงามเรียบร้อยดีนะคะแต่อันนี้ก็เรียบร้อยนะคะด้วยความเรียบร้อยมีการแบ่งช่องไฟที่เรียบร้อยดีใช้สีสวยงาม
อันเนี้ย
ถ้าสามอันหนูให้อันนี้ที่หนึ่งนะ
จริงนะ
ผู้มีประสบการณ์
โถยโถย
แต่ถ้าสองอันนี้ก็ อันนี้ให้9คะแนนเพราะว่าด้วยความประณีตมากกว่าอันนี้ก็เป็นเอาสัก8 ครึ่ง ไม่ได้ฝั่งคันนี้หยิกอยู่นะคะ
ครับผม
หน้าตานะหน้าตานำมาแล้ว
นะ9คะแนนกับ8คะแนนครึ่ง
นะคะ
ทีนี้
เรามีหลายช่องเรามีหลายช่องคะแนน
ครับผม
ตัดสินต่อไปก็เดี๋ยวลอยก่อนลอยกระทงเขาก็มีจุดธูปจุดเทียนแล้วก็อธิษฐานก่อน
ได้เพื่อขอขมาพระแม่คงคา
ใช่
เอาละครับตอนนี้ก็ขอให้หนุ่มๆจุดธูปจุดเทียนก่อนจะทำการลอยกระทงลงน้ำก่อนนะครับ
จบขึ้นบนหัวอธิษฐานนะคะขอให้ สิ่งไม่ดีก็ลอยล่องไปและปีหน้าฟ้าใหม่ก็ให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะเสร็จแล้วก็ลงลอย
ทีนี้น้องกายก่อนตัวไม่ต้องไปกับกระทงนะตัวอยู่บนนี้นะ
ลอยอันนี้พี่เท่งลอยไปแล้ว
โอ้โห
พี่เท่งนิดนิดเอียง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 นิดนิด
เอียงนิดนิด
โอ้ไม่กล้าปล่อยอ่ะ
ปล่อยค่อยๆเลยค่อย
ปล่อยเลย ต้องแรง
นิดหน่อยนิดหน่อย
นี่เห็นไหม
ไม่เอานะ
อ้าวปล่อย
ปล่อย
ไม่กล้าปล่อยอ่ะ
ปล่อยได้ถ้าลอยมันเราจะลอยได้
มันลอยนี้
ปล่อยปล่อยปล่อยเลยเฮ้ย ของเราไม่ต่อแล้ว
เป็นยังไง
โอ้ยยาวเลยดับเพลิงดับเพลิง
อันนี้คือว่าปักเทียนใกล้
ปักเทียนใกล้เกินไป
ใกล้เกินไป เอาเน็ตของเรา
น้องเน็ต
เนี่ยจะ
เกิดจากความหนักนะฮะ
คะแนนอาจจะแซงก็ได้นะ เพราะเทียนด้วยหรือเปล่า
โอ้ไม่น่ารอด
เราอาจจะใช้เทียนใหญ่เกินไป
น่าจะก็ล้มเหมือนกัน ใช่เพราะว่าเทียน
อ๋อเอียงเหมือนกัน
พอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันเลย
วันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
นะคะอาจจะเอียงๆอันนี้ก็ต้องปรับแก้อีกนิดนึง
อ่ะเห็นจากการลอยแล้วเห็นจากการทำแล้วให้ฝั่งไหนชนะครับ
ต้องเป็นฝั่งน้องเน็ตแน่นอนค่ะเพราะว่าลอยแล้วค่อนข้างที่จะตรงเอียงน้อยกว่าเพื่อน
ถึงเอียงก็เอียงน้อยกว่า
ใช่ค่ะ
อันนี้คือพยายามเอียงเลย
ใช่ค่ะ
นะครับเอียงด้วยความสำเร็จ
ไม่ใช่ลำเอียงอันนี้ลอยเอียง
เป็นไงฮะน้องๆแต่ละคนขั้นตอนไหนที่รู้สึกมันยากสำหรับเรา
เฉือนต้นกล้วยครับให้มันตรงแล้วก็การเย็บเป็นใบตองที่มันเป็นกลีบครับแต่ถ้าทำแล้วก็ทำได้ครับ
ครับผมกายละครับ
ของกายว่าแกเฉือนมันไม่ยากมากครับแต่ว่าตอนพับเนี่ยแกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
ครูครับเป็นไงให้เห็นแววน้องๆไหมนี่ขนาดเป็นผู้ชายนะ
เป็นผู้ชาย
แล้วก็เพิ่งเริ่มทำครั้งแรก
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าน้องมีความ มานะมีความมุ่งมั่นสามารถนะคะก็มีความพยายามมาก
ครับผม
ถ้าความพยายามเนี่ยให้คะแนนเนี่ยให้ไปเลยคนละ10เต็มเลยเพราะมีความตั้งแต่ตัดต้นกล้วยเลยแล้วก็มาพับแล้วก็มาทำจนสำเร็จนะคะตรงนี้
อ้าวยังไงก็การลอยกระทงนะครับดีที่สุดเลยคือการใช้วัสดุที่มันย่อยสลายได้
ครับผม
นะเอาวันนี้ขอบคุณน้องกายและน้องเน็ตและครูชลำครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
อ้าวพักสักครู่ครับคุณพระช่วย